สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับลูกค้านะคะ เข้าสู่รายการนางฟ้าทุบราคาค่ะ พบกันอีกเช่นเคยแล้วนะคะ ทุกวันพุธเวลา2ทุ่มตรง เวลาดีๆ แบบนี้นะคะ กับนางฟ้าทุบราคา วันนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่านางฟ้ามีสินค้าชิ้นไหน มาทุบราคาให้กับคุณลูกค้า วันนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ และนี่ก็คือสินค้าที่นางฟ้านำมาทุบราคาในวันนี้นะคะ ก็คือม่านตกแต่งค่ะ แล้วก็บังแสงได้ด้วยนะคะ จะมีอยู่ 2 ไซส์นะคะ คุณลูกค้าค่ะไซส์เล็กนี้นะคะ หน้ากว้างของเขาจะอยู่ที่ 60เซนติเมตรค่ะ ความยาวจะอยู่ที่ 160เซนติเมตรนะคะ วันนี้นะคะ ราคาปกติจะอยู่ที่ 750 บาทค่ะ แต่วันนี้นางฟ้าไม่ขายนะคะ ราคานี้นางฟ้าทุบราคาให้เลยค่ะ เหลือเพียง 689 บาทเท่านั้นค่ะ มาซื้อกันไปเยอะๆเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่กดสั่งซื้อเข้ามาตอนนี้ จะส่งให้ทันทีเลยนะคะ แล้วก็ชิ้นที่ 2 นี้นะคะ จะเป็นขนาดหน้ากว้าง 100เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ความยาวก็เป็น 160เซนติเมตรนะคะ นี่เลยนะคะ ไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงค่ะ ราคาปกติวันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 950 บาทค่ะ นางฟ้าไม่ขายนะคะ 950 บาท นางฟ้าจะทุบราคาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ เหลือเพียง 890 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาสินค้าดีๆ แล้วก็ราคาถูกแบบนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยตอนนี้ หากใครนะคะที่สั่งซื้อไม่ทัน ลิงก์ด้านล่างที่นางฟ้ากำลังขึ้นให้อยู่นี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ทัก inbox เข้ามาสั่งซื้อได้ภายหลังนะคะสำหรับวันนี้เวลาของนางฟ้าก็หมดลงแล้วค่ะ ขออนุญาตลาคุณลูกค้าไปก่อนนะคะ พบกันใหม่นะคะ ทุกวันพุธเวลา2ทุ่มตรงนะคะ สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ